ติวฟรี ดอทคอม ภูมิใจเสนอ คลิปเฉลยข้อสอบ หากถูกใจคลิปชุดนี้ เข้ามาดูได้ที่ ติวฟรี ดอทคอม สอนโดย พี่โต
ข้อ สิบสาม ข้อ สิบสาม ให้กราฟของฟังก์ชัน f มานะคะ แล้วก็หาค่าตามที่เขาบอกว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้ก็จะเป็นเรื่องฟังก์ชันนั่นเอง อ่ะดูนะคะ เขาถามว่า สิบเอ็ด คูณกับ f ลบสิบเอ็ด เราก็มาหาซิ f ลบสิบเอ็ด คืออะไร การที่บอกว่า f ลบสิบเอ็ด เนี่ย หมายความว่าไง ตัวข้างในเนี่ยก็คือค่า x นะ มันมาจาก fx นะคะ เราก็ไปดูว่าที่ x เท่ากับลบสิบเอ็ด เนี่ยอยู่ไหน ลบสิบอยู่นี้ละ ลบสิบเอ็ด ก็อยู่ตรงนี้ ลบสิบเอ็ด ได้ค่า y เท่าไหร่นะคะ อ่ะ เราก็ไล่ไปที่กราฟ มันก็จะขึ้นไปจนถึงนี่ใช่ป่ะ ตัวนี้ เราก็ดูว่าค่า y ที่จุดเนี้ยมันเท่าไหร่ล่ะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ถูกไหมคะ เจ็ด ก็จะได้แล้วว่าตัวเนี้ยมีค่าเท่ากับเจ็ดนะ ทีนี้ไล่มาลบสามคูณกับ f ลบสาม เหมือนเดิม f ของลบสาม นี่ก็คือค่า x ใช่ป่ะ ไปดูที่ x เท่ากับลบสาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เนี่ย ตรงนี้นะ x เท่ากับลบสาม ไล่มาค่ะ ชนกราฟ แล้วไปดูว่าค่า y เท่ากับเท่าไหร่ ลบหนึ่ง ถูกป่ะ ที่ f เท่ากับลบสาม ได้ y เท่ากับลบหนึ่ง และอีกตัวหนึ่ง f สาม หนึ่ง สอง สาม ได้ค่า y เท่าไหร่คะ ไล่ไป ดูที่ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม ได้ค่า y ก็เท่ากับสาม เสร็จแล้วเราก็แทนค่าปกติ ก็จะได้เท่ากับ สิบเอ็ด คูณอยู่กับ f ลบสิบเอ็ด ก็คือ เจ็ด ลบด้วย สาม f ลบสาม คือลบหนึ่ง f สาม คือ สาม แบบนี้นะ แล้วเราก็หาค่า สิบเอ็ด คูณ เจ็ด ก็ได้ เจ็ดสิบเจ็ด ลบสาม คูณลบหนึ่ง เนี่ย ได้บวก สาม สาม คูณ สาม ก็ได้ เก้า ก็กลายเป็นบวก เก้า ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ แปดสิบหก ก็ตอบข้อ สี่
ติวฟรี ดอทคอม